สวัสดีครับ ลองมาชมคันนี้กันนะครับ BMW HP4 นะครับ รถคันนี้จดทะเบียนปี 2014 นะครับ คันนี้เป็น HP4 รถศูนย์นะครับ รถศูนย์บาร์เซโลนาคันที่ 2,911 นะครับ ตอนนี้วิ่งมาแล้ว 17,400 กิโลนะครับ รถคันนี้เป็น HP4 ของแต่งเพียบเลยนะครับคันนี้ อันนี้เป็นท่อ Akrapovic ล้อมาเชสของโรงงานนะครับ เกียร์โยง Lightech ชุดคาร์บอนนะครับ กันดีดหลัง กันแคร้ง GB Racing นะครับ กันล้มข้าง Evotech ปั๊มล่างนะครับ บังโคลนหน้าคาร์บอน ปั๊มบนนะครับ โลโก้แดง ยางเป็น Pirelli นะครับ ชุดคาร์บอนข้างนะครับ มีพวกท่อน้ำนะครับ ของแต่งแซมโก้นะครับ ฝาถังน้ำมันแต่ง ของแต่งเยอะนะครับคันนี้ สภาพดีมาก เดี๋ยวลองฟังเสียงกันดูนะครับ รถสวยสภาพดีจากร้าน KP Pro Superbike ครับ